สวัสดีครับอยู่กับสินศิริชวนชมเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ชวนชมยักษ์ครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้จะเป็นมงกุฎทรัพย์เจริญนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ผ่านมาก็เลยมา ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆดู ครับ ครับดูฟอร์มต้นครับ ความดกของดอกนี่ไม่ต้องกลัวครับสายพันธุ์ดอกดกมากเลยครับ ครับส่วนต้นถัดไปก็จะเป็น กิ่งตอนราชินีครับ สายพันธุ์ราชินีพันดอกครับ งดงามอลังการเลยทีเดียวครับ ส่วนราคาไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะมีหลักแสนนะต้นนี้ครับ สวยงามจริงครับ ครับได้ให้ดูฟอร์มรอบๆครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนราชินีเหมือนกันครับ แต่ละต้นนี้ดูอลังการเลยครับ สวยสดงดงามจริงครับ ครับดูความดกของดอกนี่ครับสะพรั่ง เป็นเอกลักษณ์เลยครับ ครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมงกุฎทรัพย์เหมือนกันครับ ตัวนี้กำลังออกครับ ยังไม่บานครับถ้าบานนี่ก็จะสะพรั่งเหมือนกันเลยครับต้นนี้ครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็น ยักษ์เมืองคงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยติดฝักเต็มเลยครับ บรรยากาศลมหนาวครับ ครับ แต่ละต้นนี้สวยสดงดงามจริงครับ โดยเฉพาะ3ต้นนี้ครับ อลังการจริงครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ